สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเครื่องปลูกผักไมโครกรีนระบบปิด ภายใต้สภาวะแสงเทียม พี เอฟ เอ แอล แบบใช้ดินนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับว่าเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการปลูกผัก ทำให้มีการปลูกที่รวดเร็ว ปลอดภัยจากสารเคมี ปลูกผัก ห้า วันก็ได้กินแล้วครับ ท่านผู้ชมก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าคำว่าระบบปิดที่ผมได้บอกไปว่าเครื่องของเรานั้นปลูกด้วยระบบปิดครับ ในที่นี้ก็คือเราสามารถปลูกผักในที่ร่มครับ ที่ที่ไม่มีแสงแดดมาถึงครับ เช่น นะครับ ใต้อาคาร ภายในห้องครัว ใต้คอนโด หรือภายในห้อง อย่างเช่นในขณะนี้นะครับ เราอยู่บริเวณชั้นสามที่เป็นห้องโล่งๆนะครับ นี่คือห้องที่ไม่มีแสงแดด วิธีการปลูกของเราซึ่ง ต้องยึดหลักการของระบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทำการปลูกไปแล้ว เราจะไม่มีการเติมปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยที่อยู่ในดิน ซึ่งดินสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่มีสารอาหารที่ผสมมาเรียบร้อยแล้ว เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของผัก เพราะเราใช้ระยะเวลาในการปลูกผักแค่ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นเอง แล้วระบบปิดนะครับ ที่ปิดกั้นแสงอาทิตย์ไม่ให้เข้ามาได้นั้น แล้วผักของเราจะ มี แสงที่ไหนมาทำให้ผักเกิดการสังเคราะห์แสงเจริญเติบโตใช่ไหมครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ แสงสีม่วงๆที่ส่องลงมาอยู่ในขณะนี้ นี่คือแสงเทียมครับ หรือแสงที่ เกิดจากหลอด แอล อี ดี ที่มีค่าสเปกตรัม ตอบสนองต่อการเจริญเติบโตของต้นอ่อนผักไมโครกรีน ไม่ได้หมายความว่าผักทุกชนิดตอบสนองนะครับ แสงตัวนี้ค่าสเปกตรัมของเขาสังเคราะห์แสงเฉพาะ ผักที่อยู่ในประเภทต้นอ่อนผักนะครับ ซึ่งที่ผมได้ทดลองมานั้น มีดังนี้นะครับ ต้นอ่อนผักบุ้ง ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนหัวไชเท้า ต้นอ่อนไควาเร ต้นอ่อนโตเมียว ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ ต้นอ่อนข้าวโพด ทั้งหมดนี้ผมทำการทดลอง ประสบผลสำเร็จมาด้วยแสงเทียมตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับต้นทุน ขนาดไซส์ S นะครับสองถาดปลูกนะครับ ถาดล่างและก็ถาดตรงกลางตรงนี้นะครับสองถาดปลูกครับ สามารถปลูกผักได้ นะครับสามกิโลกรัม นะครับ ราคาผักที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาด ราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทใช่ไหมครับดังนั้นปลูกผักหนึ่งรอบก็จะได้ ขายมีกำไร หกร้อยบาท ต่อหนึ่งรอบการผลิต ซึ่งรอบการผลิตรอบหนึ่งก็ตีไปสักประมาณสิบวัน เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนก็สามารถปลูกได้ประมาณสามรอบการผลิต ก็จะได้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนครับ ต่อมาคือขนาดไซส์ L นะครับ คือขนาด สาม ถาดปลูกนะครับ ถาดล่าง ถาดตรงกลาง และก็ถาดนี้นะครับ สาม ถาดปลูก ก็จะสามารถผลิตผักได้ สี่กิโลครึ่งต่อ หนึ่งรอบการผลิตนะครับ ซึ่งเดือนหนึ่งเราก็จะมีรายได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ครับ และถ้าเป็นขนาดไซส์ L นะครับ คือขนาด สี่ ถาดปลูกครับ ถาดที่หนึ่งนะครับ ถาดที่สอง ถาดที่สาม ถาดที่สี่นะครับ สี่ถาดปลูกนี้สามารถที่จะปลูกผักได้ หก กิโลกรัมในหนึ่งเดือน เราจะมีรายได้ สามพันหกร้อย บาทครับ สุดท้ายนี้คือขนาดจัมโบ้ของเรานะครับ ขนาดจัมโบ้ของเราก็คือขนาด สี่ ชั้นนะครับ แต่ละชั้นสามารถปลูกได้ ห้า ถาดครับ รวมทั้งสิ้นก็จะได้ ยี่สิบ ถาดนะครับ ยี่สิบ ถาดตัวนี้คือขนาดจัมโบ้ของเรา ปลูกผักหนึ่งครั้งหรือหนึ่งรอบการผลิต เราจะได้ปริมาณผัก สามสิบ กิโลกรัม หรือหนึ่งเดือนเราจะมีรายได้ หกพัน บาทครับ เป็นไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมได้ชมเทคโนโลยีเครื่องปลูกผักที่เป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสามารถตอบโจทย์การนำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกินเองที่บ้าน หรือปลูกเพื่อจำหน่าย เราก็สามารถที่จะมีข้อมูลได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการปลูกผักหรือวิธีการปลูกผักต่างๆนั้น ท่านผู้ชมสามารถติดตามช่องพวกเราได้เลยนะครับ เราจะลงคลิปวิดีโอกระบวนการปลูกต่างๆที่เกี่ยวกับการปลูกต้นอ่อนผักไมโครกรีนไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามชมพวกเรานะครับ ขอแค่ท่านผู้ชมกดชอบกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ